สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาคุยเสน่ห์ของผู้หญิง อีกแบบหนึ่งนะคะเสน่ห์ผู้หญิงมีหลายแบบนะคะมีหลายสไตล์นะคะแล้วก็แบบหนึ่งนะคะที่อยากแนะนำนะคะก็คือความหอมนะคะ สาวๆหลายคนอาจจะเคยใช้น้ำหอมมาหลายตัวนะคะ แล้วก็ มีเฉพาะกลิ่นของตัวเองนะคะแต่ละคนก็จะชอบกลิ่นเฉพาะของตัวเองนะคะเพราะว่าผิวกายหรือว่ากลิ่นของเรานะคะจะแตกต่างกันนะคะบางคนอาจจะใช้กลิ่นนี้แล้วหอมนะคะบางคน ใช้กลิ่นเดียวกันแต่ไม่หอมนะคะก็เนี่ยนะคะก็คือ นี่ก็คือเสน่ห์ของผู้หญิงของแต่ละคนนะคะแต่ละ กลิ่นนะคะ จริงๆแล้วนะกลิ่นเป็นจุดดึงดูดของฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้วนะคะตั้งแต่สมัยโบราณมาเลยนะคะมากเลยนะคะน้ำหอมตัวนี้นะคะคือจริงๆแล้ว ก็ใช้มาหลายตัวนะคะแต่ตัวนี้ก็ คือได้ทดลองแล้วมา 4-5 ครั้งนะคะจนหมดขวดทดลองนะคะว่าเฮ้ย มันโอนะอย่างนี้นะคะแล้วก็ แฟนเราก็ชอบด้วยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Good Girl นะคะของ Carolina นะคะนิวยอร์กนะคะรูปแบบของเขาเป็นแบบไหนเอ่ยนี่เลยค่ะแบบว่าน่ารักมากคือมันเซ็กซี่นะคะ เซ็กซี่จริงๆนะคะแล้วก็ เขาจะมีแบบ สามรุ่นนะคะอันนี้คือ 30 ml นะคะแล้วก็มี 50 ml แล้วก็ 80 ml นะคะอันนี้ก็เลยลองทดลองดูก่อนนะคะทดลองเอามาตั้งอยู่หน้าโต๊ะแป้งของเรานะคะแบบว่า คือกลิ่นหอมหลงใหลมากถ้าเป็นขวดใหญ่นะคะเขาจะมีหัวจุกกดอยู่ตรงนี้นะคะกดชืดๆเลยหัวก็จะออกมานะคะแต่อันนี้เราต้องถอดนะคะไอ้แบบขวดเล็กเนี่ยก็คือดึงหัวจุกขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็นี่เลยนะคะแล้วก็ฉีดนะคะฉีดลงที่ข้อมือเราก่อนนะคะ1กดก็พอนะคะหรือใครก็ได้2นะคะ นี่นะคะแล้วก็แตะกันแล้วก็แตะหลังหูนะคะ เขาจะหอมเย้ายวนแบบน่าหลงไหลมากเลยค่ะนะคะกลิ่นนี้นะคะ ถ้าอยากให้น้ำหอมติดทนนานนะคะสาวๆหลายคนมีปัญหานะคะคือน้ำหอมเฮ้ทำไมเราฉีดแป๊บเดียวมันก็หายนะคะก็คืออยากให้ติดทนนานตลอด24ชั่วโมงก็คือใช้วัสลีนนะคะ วัสลีนจะช่วยความมันนะคะจะช่วยเก็บความหอมนะคะ เนี่ยแตะมานิดนึงนะคะแล้วก็เอามาแตะที่ข้อมือของเรานะคะคลิปก่อนๆเคยบอกไว้นะคะเนี่ย แล้วก็อย่างนี้เลยค่ะแล้วก็ฉีดน้ำหอมนะคะ ฉีดน้ำหอมลงไปตรงนี้นะจึ๊กอันเดียวนะคะแล้วก็กดนะคะเนี่ย ไม่อย่าถูนะคะถ้าถูแล้วจะเกิดความเหม็นนะคะเราต้อง แตะนะคะแล้วก็แตะหลังใบหูของเรานะคะจืดเดียวแค่นี้แล้วค่ะ หอมมากเลยนะคะตรงไหนก็ได้ก็หรือว่าข้อศอกนะคะข้อศอกก็ได้นะคะ ได้หมดนะคะ คือมันเกิดความหอมมาก คือตัวนี้นะคะ อยากแนะนำจริงๆแล้วค่ะลองสาวๆนะคะ ที่กำลังมองหาน้ำหอมตัวใหม่อยู่ แบบว่าเอาขวดหรูหรานะคะ หรือว่าแบบสไตล์เซ็กซี่นะคะ แบบ ชวนหลงไหลนะคะ ให้กับ เพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันได้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะนะคะ อยากแนะนำจริงๆเลยนะคะ นี่ตัวนี้หอมหอมมากเลยค่ะนะคะ แล้วก็เซ็กซี่ด้วย เราชอบที่รอบทรงอ่ะ คือมันเห็นเราเตะตาเตะใจอยากเอามาตั้งไว้โต๊ะเครื่องแป้งของเราบ้างนะคะ แต่ว่าประทับใจสุดๆนะคะ ชอบมากนะคะค่ะ ใช้ดีบอกต่อค่ะ สวัสดีค่ะ